ฮะ เออ แค่นั้นเรียกกลับบ้าน
ไปครับไปไหนครับเนี่ย
ตกปลาครับ
ที่ไหนครับ โอ้ยข้ามเขาสามลูกแล้ว
เฮ้ย
เออไอที่เดินอยู่เนี่ยคือถนนหรือว่าคลอง
ถนนครับถนน
อืม
อันนี้น้ำท่วมนา
เป็นไง อ่าฮะไม่ใช่น้ำท่วม
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นาน้ำท่วม
ถ้าน้ำท่วมเป็นไง
เปียกแล้วเนี่ยเหี้ยไหนบอกว่าลึกไงเอ้ยไหนบอกว่าตื้นไง
ใครพูด
กว่าจะได้แต่ละคลิปไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
อ่าฮะ
ไปกับผมทีมงานเอกกระเทาลก
นั่นแน่
เปียกกันไข่ละยันไข่ละ
กด
ยันไข่ละ
<laughs> มาเร็ว
ยันไข่ละ เล่นไหนอ่ะ มาลงมา
น้ำคุณอ่ะตามมาตามมา
ก็คือข้างทางเขาตีกันเยอะแล้วครับเราต้องลุยเข้าไปข้างใน
อ่าฮะ
อีกพักเดียวเราก็ได้ลุยออกข้างนอก <laughs> นี่เหยื่อที่ใช้เป็น
เป็นไรครับ
กระเทารกครับผม
เนี่ยครับ
ไอ้ไม้ที่ดีมันมีให้เหรอ ไม่มีอะไม้ง่ายๆเขาตีหมดแล้ว ดูจากรอยแล้วยังไม่มีใครเข้าเลยนะครับ
ไม่มีใครเท่าเราสภาพนี้
ไม่มี เพราะมันไม่มีปลา หรือเปล่าไม่รู้ ก็คืออันนี้เป็นนาน้ำท่วมที่นาที่มันติดคลองอะ แล้วอันนู้นอ่ะมันเป็นนาสุดท้ายก็เดากันว่าปลาที่ออกจากคลองน่าจะดันขึ้นไปนู่นแล้วพวกปลาช่อน
นั่นแน่
น้ำตรงไหนที่ตื้นที่สุดอะครับ
นั่นแน่
น้ำตื้นที่สุดไม่ตีบนถนนไม่รู้
ดูดีสัก เออ
ไปกันเรื่อยๆครับผม เมื่อยพักไม่ได้ครับเพราะไม่มีที่นั่ง เนี่ยชีวิต การตกปลา ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับกูว่าล่วงโทรศัพท์ <laughs> ไม่แคล้ว นั่งคุยโทรศัพท์อยู่คนต้นไม้ก็ได้ <laughs> เมื่อกี้ไม่เอารถเข้ามาไม่รู้
ไม่เกี่ยวเข้ามาได้เนี่ย
นะครับเดี๋ยว
เต็มที่ก็จมแค่ตรงนั้นหน่อยเดียว
เราก็ขึ้น เนี่ยเรียบร้อยแล้ว นาสุดท้ายครับผม
นาสุดท้ายเป็นไงคาด
ดู
การว่า
คาดการณ์ว่าปลามันน่าจะดันขึ้นไปนานสุดท้ายมันตันๆน่าจะมาแล้ว70-80
อือฮึ ประมาณกี่ตัวไม่รู้
ตัว
โอ้โหถ้าขนาดนี้เป็นกระสอบลงไหม
เพราะเห็นนะหมายอะน้ำมันท่วมคลองหมดเลยนะรถข้ามมาแล้ว
ฮะ
จะมีปลาเลยออกจากคลองไม่มีปลา
<laughs>
นะครับเดี๋ยวเรามาชมผลงาน เขาลก
โอเคนะครับ8 ชั่วโมงอ่ะ
ลกนะแต่เย็นไม่ทำ
เออ
เรื่องไหน
ฮะ
โอ้ เอาแกะอะไรมาอยู่ มันหน้าแบบลากมาโป้ ลากมาโป้ ไม่เคยเจอเขาบอกว่าไอ้นาแบบนั้นนะ
ยังเดินไม่ถึงอะเดี๋ยว
ยังไม่ถึงอีกเหรอ ปลาไม่เนี่ย
แต่มันร้อนใจเย็นหน่อย เฮ้ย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  เดี๋ยวเฮ้ยช้างก็เดินก็ทำ
นอนแล้วนอนแล้ว
ถึงไอ้สัตว์
มันนอนแล้วมันนอนแล้วนอนเฉยๆแล้ว
แล้วแต่ มันกัดทันกระเหลืองมึงเลยนี่ กูไม่รอแล้ว
จากนี้เข้ามาเจอทางนี้ด้วย
หน้ารวยหายอ่ะ
หน้าแบบ
เฮ้ยดูมันดูมัน
น้ำ เธอเปลี่ยนผู้ชาย มากมายเหมือนเปลี่ยนทรงผม
โอ้ทั้งนั้นเป็นร้อยไอ้ชิบหาย
ยังเปลี่ยนของผมทุกอาทิตย์
เออ
เปลี่ยนผู้วันไหน ได
เฮ้ย้
รถใหม่เคยชม
คือมันยังไม่ใช่สีน้ำเงินวะ
มึงเปลี่ยนคนมึงก็ต้องได้เปลี่ยนรถบ้างสิหายมึงเปลี่ยนคนแล้วมึงใช้รถคันเดิมไง
โง่
ผู้ชายบ้าไปใช้รถคันเดียวกันไง
เออ
ตามเอ้ยลมไม่นานก็คงคืนใจ
โอ้โห อ้าปากมายังเห็นเลยนะฮะ
นับจากวันนี
วันนี้
คงไม่มีรถขี่ตามเคยงานโดนยึดสัตว์
้
<laughs> น้าใช้เหยื่ออะไรเขาน่ะ
ก็เหยื่อปลอมฮะ
เหยื่อปลอมนะครับ
ครับผม
โอ้มันตามมานอนรอ เป็นขนาดนั้นเลยนะ
สุดคอเลยครับ
บอก
ส่งนานนะ
อย่าไปส่งมันจะลงลึก
อ๋อเขาไม่ให้ส่งส่งแล้วมันจะลงลึกฮะก็ เนี่ย TR ครับ ช่อนนาอ้วนตับเลยฮะเนี่ย
อะไรวะ GR
TR ไงเท้าลก
อ๋อเท้าลก
เท้าลก เท้าลก ก็เนี้ยสีเงินสีหมานเลยฮะตัวนี้ไอ้เหี้ย โธ่
สีน้ำเงินจริงๆเว้ย ใช่เลยชัดเลยชัดชัดถูกโสีน้ำเงินงั้นซื้อแต่สีน้ำเงินเลยเนี่ย
นะครับ
อะไรเขางัดกันโอ้โห
สีเงิน ตัวหมานกระเท้าลก บาเอกกระเท้าลก
เบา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 เดินเบาเดินเบา
นะฮะ
เดินเบา
ว้ายเธอ
เออเอาลก
นี่มานี่คนหนึ่ง ว้า ก็โอเคครับกระเท้าลกบาเอกกระเท้าลกเยี่ยมเลยครับ